สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มา มื้อนี้กินหอยปังจ้ะ ตาบ่ผักเอง เพื่อนเคยกินบ่คะ พู้น แซ่บ ฝาเต็มดี ฮึบ อึด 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 เว้าแฮงบ่ได้จ้ะ ยังคือ ต้องออกนะแม่ ปั๊บ หน่อยๆ มา <coughs> หน่อยๆ จั่งซี้ก็ออกเด้ พี่น้องเอ้ย ออกบ่ คายแล้ว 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 <laughs> จบหลักสูตรแล้วจ้ะ ออกคุโตค่ะ ปั๊บ ให้บักใหญ่ น้องเอ้ย ขออภัยเด้อจ้ะ เว้าค่อยๆ ตี 3 ตอนนี้ กรุบกรอบ กรุบกรอบมาก ปึ๊บ เต็มๆ เลยค่ะ พี่ กรุบกรอบ ผู้ใดกินบ่ออก ใช้วิธีสาวสวดได้เลยค่ะ อ้วนๆ ขาวๆ หวาน หวานกรอบ กรึบกรึบกรึบ ได้กินเบิดเลย โอ้ อ้วนแฮง เอาล่ะ อร่อย หน่อยๆ ก็ออก ซื้อเพิ่นมาผสมค่ะ ทั้งหน่อยๆ หน่อยใหญ่ โอ้ กรอบ กรอบเด้งๆ กัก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 อยู่ อร่อยค่ะ หน่วยน้อยก็เต็มแล้วจ้ะ หมุน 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 พัว <coughs> มันดากแล้ว ได้เบิดเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย อุ๊ย ออกค่ะ หนูฮู้แล้ว เอ้ย คือ วิธีเฮ็ดให้หอยออก นี่ พี่น้อง เออ ใหญ่หนูย้านบ่ออก หนูตีดากเลย ตีดากก็ระวังเปลือกเด้อจ้ะ กินติดเปลือกแล้วเนี่ย เพราะตีดากมันยังบ่อยากออก อ้วนๆ นำกันจ้ะ อ๋อ แจ่ว โอ้ เกือบสมัครแล้ว อ้วนแฮง มันอ้วนเลยนะเธอ จ้า ปาดไข่ นี่ไข่ พุ้นน่ะ แซ่บแท้ ตัวนี้แซ่บแท้ โอ้ พี่น้อง อย่าเสียงดัง มันหน่อยฟ้าก็เต็ม ตัวนี้สิออกวะ เต็มเลยครับ กรอบ กรอบมาก หวาน ขาดแล้ว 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 เว้ย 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 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะจ๊ะพี่น้องจ้า